สวัสดีค่ะ วันนี้แม่อุ๊ที่ดินพามาดูที่ดินแปลงเล็กเงินผ่อน ขนาด 100 ตารางวาค่ะ เพียง 490,000 บาทค่ะ ตอนนี้ยืนอยู่ที่แปลงที่ดินนะคะ ขนาด 100 ตารางวาค่ะ เป็นที่ดินแบ่งจัดสรรนะคะ อยู่ใกล้กับ แยกสามสาวนะคะ เพียง 5 นาทีนะคะ ด้านในโครงการค่ะ ก็จะเป็นถนนหินคลุกแบบนี้กว้าง 16 เมตรเลยนะคะ แปลงนี้ค่ะ เรามาแบ่งล็อกขายนะคะ ขนาด 100 ตารางวา 7 แปลงค่ะ ตอนนี้ท่านลูกค้าจองไปแล้ว 2 แปลงแล้วก็ถมให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะก็จะเป็นที่ดินที่เรามีระบบสาธารณูปโภคให้หมดแล้วนะคะ ไฟฟ้า 3 เฟสค่ะ ถนนยกสาธารณะหินคุกค่ะ 16 เมตรนะคะ ไปจนสุดนะคะก็จะเป็นคลองพรหมณีนะคะ เป็นส่วนตัวนะคะ ไม่สามารถมีใครเข้ามาด้านหลังของโครงการได้เลยค่ะ เป็นที่ดินบรรยากาศทุ่งนาใกล้เมืองใกล้กรุงเทพนะคะ ด้านหน้าของแปลงในโครงการนี้ค่ะ กว้าง 12 เมตรนะ หน้ากว้างของแปลงนะคะที่เราแบ่งค่ะ 13 เมตรค่ะ แล้วก็ลึกเข้าไป 31 เมตรนะคะ แปลงนี้จองไปแล้วค่ะ ขนาด 158 ตารางวานะคะ เป็นที่ดินวิวภูเขานครนายกนะคะ บรรยากาศทุ่งนาค่ะ เราพัฒนาให้เรียบร้อยนะคะ ถนนหินคลุกยกสาธารณะ หน้าแปลง 12 เมตรนะคะ มีไฟฟ้าเพื่อนบ้านค่ะ แปลงที่เราจะบอกนะคะ ก็คือเป็นแปลงนี้ที่ว่างอยู่นะคะ จะเป็นหมายเลข 3 4 5 6 7 นะคะ ก็เป็นหน้ากว้าง 13 เมตรค่ะ ลึกเข้าไป 31 เมตรนะคะ ถ้าถมแล้วก็จะเป็นหน้าแปลงแบบนี้เลยค่ะ นี่ถ้าลูกค้าวางจองแล้วก็ถมเนี่ยค่ะ ประมาณแค่แปลงละ 3-4 หมื่นเท่านั้นเองนะคะ ถมนิดเดียวค่ะ ไม่ถึง 50 เซนนะคะ ก็จะเป็นระดับเดียวกับถนนแบบนี้เลยนะคะ พิเศษนะคะ มาไวไปไวค่ะ ตอนนี้ว่าง 5 แปลงนะคะ หมายเลข 3 4 5 6 7 นะคะ ราคา 490,000 บาทพิเศษนะคะ ดาวเพียง 98,000 บาทที่เหลือ ผ่อน 0% 36 งวดกับโครงการได้เลยนะคะ ไม่ต้องเช็ค เครดิตนะคะ ผ่อนตรงกับโครงการได้เลยค่ะ โฉนดจะออกประมาณต้นปี 69 นะคะ มาวางจองผ่อนสบายๆ ยาวๆไปเลยนะคะ ด้านหน้าเห็นบรรยากาศภูเขาแบบนี้ เป็นภูเขาใหญ่นะคะ หน้าโรงเรียนนายร้อยจปรค่ะ เข้ามาจากถนน 305 แยกสุพรรณิกาเพียง 800 เมตรนะคะ ภายในโครงการนะคะ มีสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้าหน้าแปลงให้นะคะ มีแท้งประปาที่เราขุดให้ ลูกบ้านใช้ในโครงการได้เลยค่ะ